สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพิงจะมาบอก อาการนะคะที่ หลังจากที่บอกไปแล้วนะคะว่าพิงตั้งครรภ์นะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวพิงจะมาบอกว่า อาการในสัปดาห์แรกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ มันมีความเปลี่ยนแปลงตรงไหนไหมหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าเราตั้งครรภ์แล้วเราท้องนั่นเองนะคะ ค่ะ อาการนะคะสัปดาห์แรกนะคะที่พิงรู้นะคะว่าเราตั้งครรภ์ใช่ไหม ก็ อาการของระยะแรกเนี่ยมันจะยังไม่แตกต่างมากนะคะ แต่ว่า ที่มันผิดปกติมากๆเลยเนี่ยคือหลายท้องพิงไม่รู้สึกว่ามันจะหิวนะคะ แต่ส่วนท้องนี้เนี่ยพิงหิวมากหิวแบบมากมายก่ายกองหิวแบบ ตื่นมาก็หิวต้องคิดว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรให้กินบ้างให้ทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือจะพยายามแบบในหัวนะคิดถึงแต่เรื่องกินตลอดเวลานะคะ ก็จะหิวเนาะ แล้วก็อาการต่อไปเนี่ยก็คือ มันจะมีอาการ ไม่รู้ว่าคิดเองไปไหมนะคะ คือมันจะรู้สึกตุ๊บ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 คือมันอาจจะแบบน้องอาจจะยังไม่ดิ้นหรอกค่ะ แต่ว่ามันมีอาการแบบรู้ว่ามันตุ๊บตับตุ๊บตับในท้องนั่นเองนะคะ ก็คือแบบมันจะมีอาการแบบให้เราเห็น คือมันจะปรึ๊บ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 อย่างนี้เนาะ ก็ ไม่น่าจะคิดเองอะค่ะ ก็น่าจะเป็นแบบสัญญาณอะไรสักอย่างนะ ให้เราได้ยินนะคะ ต่อมาเนี่ยคือ จะมีอาการที่ ง่วงนอนนะคะ สัปดาห์แรกเนี่ยจะมีง่วงนอน อยากนอนหน่อยนึง คือแป๊บๆก็นอน แป๊บๆก็ง่วงอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันจะฝืนไม่ค่อยได้ แล้วก็จากที่แบบปกติเนี่ยจะทำงานแบบดึกหรือว่าอาจจะแบบว่าพักเล่นโซเชียลบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่เป็นอันดูอันทำเลยเนาะ ก็ เหมือนแบบต้องการเวลาพักผ่อนเนาะ อย่างอาการถัดไปก็คือมีหงุดหงิดค่ะ หงุดหงิดนะคะ หงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน ไม่เป็นปกตินะคะ ก็เราไม่รู้ว่า คือเราก็มาลุ้นๆกันแหละว่า ท้องนี้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันหงุดหงิด แล้วก็แบบ พูดอะไรไม่เข้าหูก็จะแบบ โอ๊ย ไม่ไหว แต่ว่าก็คือแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็คือ เราคิดได้ว่า ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะ อย่างอันสุดท้ายนะคะ คือ มึนหัวบ่อยนะคะ มึนหัวบ่อย นั่งรถไม่ค่อยจะได้นะคะ ก็คือแบบการนั่งรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่า ความสามารถในการนั่งนี้คือนั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันเวียนหัวตลอดเวลา จะต้องนั่งข้างหน้าตลอดเวลา เพราะว่าถ้าแบบว่า เหมือนเราก้มลงไปทำอะไรสักอย่าง หรือว่าแบบเงยหน้าขึ้นมาอะไรเงี้ย มึนหัวทันทีนะคะ คือแบบว่า ไม่สามารถที่จะนั่งรถนานๆได้ และนี่นะคะก็เป็นอาการนะคะของสัปดาห์แรกนะคะ ที่พิงเอามาบอกให้ฟังเนาะก็บางคนอาจจะแบบเอ้ยทำไมถึงไม่1 เดือนอะไรอย่างนี้ล่ะ เพราะว่าพิงเคยทำของตอนท้อง2แล้วนะคะ อาการตอน1 เดือน2 เดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าพิงอยากให้รู้ว่าอาการตอนที่มันเป็นสัปดาห์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ มันจะมีข้อแตกต่างยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าเป็นแบบเดือนอย่างเงี้ยคือมันแบบรวบทีเดียวเนาะมันอาจจะแบบรู้รายละเอียดไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อแม่ๆคนไหนอยากรู้เรื่องรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเหมือนของเราไหมอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้พิงไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเล็กนอนอยู่ด้วยนี่ นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ